สาม สี่ ห้า
เฮ้ย จกหางให้มันติ๊กๆ สบายดีปะลูกไหม
สบายดี มื้อนี้น้องบิวสิมาไปโรงเรียน
เอ้ย วันนี้บิวแต่งตัวไปโรงเรียนแล้วป้าลุง แต่ว่า เดี๋ยวเด้อ
บิวเฮ็ดเอง
อ้าว มันบ่ได้ถืกแล้วอะ ถืกแล้วบ่ อ้าว มันได้ถืกบ่ ยังไม่อีก มันตามกล้องไหมนะ ไปดู เฮ็ดแน่ก็เอาดึงลง มันถืกอยู่บ่ข้างมัน ใกล้กล้องนะ ตามกล้อง ติดตัวนี้ก่อนนี่ ติดมันใกล้เลย กำลังแต่งตัวให้สาวน้อยไปโรงเรียนอีกแล้ว ไม่บอกแล้วมั้ง ไม่ซอยนะ เฮ้ย น้องหายไปจัง
สาวน้อยตัวนี้ได้ไปโรงเรียน
น้องมานั่งดูอยู่
โรงเรียนบ่ลูกบ่ โรงเรียนเอ้ยบีบ่
เกาะมานี่ลูก เกาะมานี่ เกาะลูก ยังย่านเขียวเลย หยิบซิบใส่ สบายดีป้าลุง ได้บ่ มีไข่เด้ มีไข่ มา เบิ่งมันโคน ไหนว่าเรียบร้อยแล้ว ยืนอยู่พี่ ยืนอยู่พี่ลูก
โอ้ สติอุ่นได้บ่นี่เนาะ
เออ เรียบร้อย มีไข่ มีไข่มานี่ มีไข่มายังถุงไม่ตู้
อยากเปีย
เอามาเปียกนะ
อยากเปียก เปียก
เปียก
ไปโรงเรียน
ได้นี่
เอามา มีไข่
เนี่ย จะมากินน้ำโตมีมันมี
มาไว้ไว้ ผ่อนเพลงจักบีมื้อนี้บ่
ไปอ่ะลูกน่ะ เอา จะไปแปรงฟันนี่
ครับ เห็นขึ้นในจออยู่นะ
ว่าสิ
แปรงเลย บ่ได้แปรงเลย
เออ คนมาเด้
แปรงเลยขนาดนั้น
เอามาไหม ได้เปียผมบ่ เปียบ่
บ่ได้แปรงเลย
มาแต่หาไม้ก็บ่แปรงเลยบ่ เดี๋ยวนี้
มาทำไมก็บ่แปรงเลย
ไปได้มีพ่อเตียงมาได้แต่งตัวเฮียนเก่งๆ เด้ ให้พ่อเตียงมาซื้อของฝากมาฝากอีหล่าเลย ซื้อมีไผบิวนี่ มือหนึ่งบ่ ฮะ หันมาข้างหลังนี่ลูก หันมาสิ หันมา
บ่ บิวเฮ็ดเอง
หมุนมา หมุนมา หมุนมาข้างหน้า พี่จังใส่เห็นหุ่งลูก หมุนมา หมุนคือไปว่าอะไร คือป้าลุงบอกอะไรลูก บ่ถึกเลยค่ะ หลังแต๊บเลย เบิ่งมันดุดเลย เบิ่งมันดุดเลยค่ะ โอเค ถูกต้อง แม่ว่าให้หมุนที่เสียบ เสียบใส่นี่นะ เสียบใส่แล้วก็จังหมุนกลับมา อ่ะ ให้ต้องมึง
มามามาเจอมาเจอ มาเจอ มาเจอมากันมือว่านี่ กันมือว่านี่ กันมือว่านี่ กันมือว่านี่กันมือว่านี่
โอ้ย ไม่อยากให้ช่วยเอ้าใช้กล้องก็ไปทั้งกล้องเลยบัดนี้ <laughs> ผมท่านได้เรียบร้อยแล้วปลาลุงเอ้ย ผมยังไม่ได้เอาชับอ่ะซูมไปไกลๆกันโอเคหมุนมานี่ลูก พับข้อเสือลงมาเลยพับข้อเสือให้
เห็ดตัวใหญ่มันก็ปะมันหัวโปะอยู่นะ
บ้างเดียวนี่ท่านจะลงเรียบร้อยนี่ ใช้บีใช้ไม่ตู้มันให้ไม่ชอบนี่ไปมาผมมีน้องหิวกระเป๋า อ๋อทายมือบิว ทายมือผม มาเลยอ๋อ งามแท้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ็บบ่ะเงินบ่ะเฮ็บน้ำเชื่อ
โอ้ยยากเลย
ตั้งไว้โต๊ะกันลูก ใช้ไปตัวอันอย่างที่มัดไปป้าไม่ใช่บิว
คือโยกคนบ่
บอลค่ะ
มาพี่มาแม่มา
ไปตรงนี้
มานั่งโต๊ะไปดูมาเฮ้ยว่าจุดไหนอาทิตย์มาเลยนี่
อาทิตย์ไปอีกบ่มันนี่
โอ้ยจะเป็นไก่เลยเอาพี่ปลาลูกตื่นเขียวตัวน่ะ
หัวใช่ หัวใช่
เต็มแม่
ฮะ เนี่ยนะ เอาไปตู้มันทันใดไม่ไว้สิบอันบีปลามันได้จะได้กระเปียเลย
เป็นยังน่ะเปียเลยเป็นยัง
ดูบนบีมันเดี๋ยวบ่
เรามีแล้วเลยท่านจะเปียชื่อ เปียเลยเร็ว นะ เปียเลยเร็ว
เจ็ดสิ สิ
จับไว้นะ
อันนั้นติ้วมัด มัด
เดี๋ยว
มัดจน
มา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 วีไว้ค่ะ มันหยองอยู่
มัด มัด
มัดกระบีขึ้นก้อนเลย
มัด
มาอีกทีละ เอาตัวนี้ให้บิวตีลองพิงเอาให้เลย
ไปไหน
สีฟ้าสีเขียวค่ะสีเหลืองก็ได้สีเหลืองครับอ๋ออย่าไปไกลกล้องไม่กล้องยังมาพี่กล้องนะกล้องอยู่พี่ ยังมาดอก มาตื่นมากนะตาย
ตัวนั้นมันอ่อนนะ
อ่อนคือกัน อันนั้นก็ได้อ่อนอยู่วะ
บ่อ่อน
ไปตุนอ่อนเลย มันสีชมเลยเนาะมันม่วงเนาะมันน่าจะคือกันเลยน่ะ สีเหลืองเนาะเดี๋ยวมานี่ก็คือกันเอาตัวไหนเอาตัวนี้ใส่เอาตัวนี้ใส่ท้องเอาตัวลูกนี่ใส่ปลายมัน ใช่ไหมเอาไป เอาตัว
โอเคแล้ว
แค่นั้น มันมีคูณอยู่บ่มีอยู่เนาะมัน โอ้เอาแค่ละเอาค่ะ
แม่เปียเอา
เออเปียอยู่หรอกเปียกระเท่าจะเปีย มัดจุกมันก่อน
ตัวนี้สับปะรด สับปะรดเนอะ
ไปสับปะรด
ง่าย ดูกับตัวนี้นี่นี่ชม ตัวนี้ก็คือแครอท
แครอทคืออวยหัวอวยหัวอวยหางไปทางนั้นเดียว
เนี่ย
เปียไปช่วงเก่าเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นมักช่วงนี้อันนี้มาพี่ในกล่องมีพี่ได้นี่มั้ง
โอ้ยสีม่วงกับปูตัวนี้เด้ เนี่ย
แล้วกี่โมงครูนะ ครูนี่
เห็น ไหนอ่ะแม่เนี่ย ปูมันคือกันปะ
นี่ตลาดนัดได้วันนี้เนาะ คนหลายบ่ลูก
ได้ เอ้ยก็ไปนี่แหละ
อ้าวต่อกันเลยนะ อ๋อ เอามาเอามาเอามาแครอทนะไปเอานั่นก็ได้ลูกเอาสีส้มมา สีส้มก็คือสีเหลือง
เจนี่
เอาตัวนี้ไปมัดตรงนี้ เอาตัวนี้โอเค
โอ้ยบอยอยากไปสิ มัน
มาทำให้อีกก่อน
แม่มีเสียงพูดกันละ ตาน้อยตุ๊กตาน้อย ตึ๊ด
มา
ฮะ
เอาแครอทมาเด้อมาแม่เด้อ เดี๋ยว ตา
เอ้ย
เอาไปตั้งกันตั้งกันโอ้
เจ็บไหม
จะไปทานมันมาไปเถอะเนี่ย ทานมันแต่ไหน มันเขียวแม่บ่
ต้องฟังให้
ฮะ
จะทาให้
ทานไปมื้อนะ ไอ้มือไม่ใช่หวยปุ๊ อ๋อแต่มืออยู่เลยพักหลายแท้
ไอ้
แต่มือเวียนจ้ะมือแต่ละนัดบ่
ตลาดนัด
น้องเรานั่งอยู่กลางไอ้เรานั่งอยู่ก้นนะ
พอแล้วเด้
พอแล้วขับรถ
พอแล้ว
กล่องไก่ <laughs> ไก่เกินนี่นะลุงคนอันนี้ เอาอยู่มาลูกมาแค่รถนะ ใช่ค่ะน้ำมืออะไรนะ
คนน้อย คนน้อยยืนกระด้งอยู่ โอ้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 
ไปแล้วค่ะห่างกลาง
เป็นน้อย ไอ้น้อยเนาะ ลองมายังดินน่ะ เบิ่งจับเบิ่ง
อ่ะ
มันติดหวี
เดี๋ยวแล้วนะ
เดี๋ยวแล้วค่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นะครับ
รอมายังเอาอีกก่อน
มาจากชี้มา
อ่า
รอมายัง
เดี๋ยว
เออก็ยังสิเปียอยู่เด้แม่มัดจุกไว้ก้อนหมอกนี่นะมันกับพื้นนะบอกอันนั้นแม่ไปกระดึงลงมาชิเห็นไหม อืมถูกต้องไหมโอเค มึงดูขังในงามปะ
งาม
อืมสีแล้วปะ ไปสีแบบ เดี๋ยวเด้อ ไปสาวคู่ไปเฮ็ดอันเฮ็ดแบบใดก็เป็นบัดสาวคู่เพิ่นน่ะ งามทุกมื้อ มามือหนึงเฮ็ดอีกแบบหนึงเฮ็ดดีเนาะเฮ็ดดี มามือหนึงเฮ็ดอีกแบบหนึงบ่เดียว นักมวยบ่เดียวนักมวยว่าสาวคู่เฮ็ดให้
นะเข้าไปอยู่กันยังรอ โอ้ย
อย่าเฮ็ดเสือขาวเปื้อนดอกเด้อมันซักบ่ออกเด้อ มันมีเสือใส่ได้ แพงทำซื้อใหม่กับตัวละ3-4 แสน ชุดหนึ่ง มาเอามาสีฟ้าสีเขียวนะ
เขียว
สีเขียวให้ลูก
ยัง
สีเขียวสีเขียวโอ้เออนั่งใกล้กว่าบิวอยู่นี่เนาะแม่เราให้โก้งก้อยอันนั่งให้ขายไม่มาโอเค มันตั้งขางมันไหนลูกดึงมาดึงมา เออหันหน้าก้นหันหน้าก็ได้บ่ต้องหันหลังมา แต่งตัวให้ลูกสาวไปเรียนก่อน คนเก่ง วันนี้สาคูสิพาอ่านนี่เด้พักผ่อนลำอีกจ้ะบ่ เออมันนี่โอ้ยหากล้องลูก โอ้ยเราลูกบางสูตรลืมแล้วจ้ะ
2 1 4
เมื่อคืนนี้เพิ่นเราบางเจ็ดเพิ่นลืมตัวหนึ่งนั่นลืมตัวได้อยู่ ลืมตัวสี่ว่ะ ลืมตัวนั่น เก้าไอ้ยังเจ็ด เจ็ดหกว่าเจ็ดนั่นนะ
7 6 7 9
78
79แล้วว่า
78
มาเลยแม่ติดกีบก่อน
178
ติดกีบก่อนโดมาสีได้มันนี่ เอาสีคือกันกับ แพ้เหรอ
อุ้ยดีฮะ
มันตกไม่ตกเด้อเดือเด้อ
เดียว อุ้ยดิ ไม่เดียวนี่
ก็เห็นเดียนฉันก็เห็นชีพเห็นใคร เพิ่นปวดอยากไปหยอดเด้แล้วพอเตียงมาก่อนถ้าจะไปหยอดแล้วนะ
มา
นั่งลงก่อนนั่งโยนแข้งนั่งโยนแข้งนั่งโยนแข้งนั่งเออ
อุ้ยได้มา
น่ารักมากเลย
นะ
สีนะ
สี บ้านนี้ไง
เดือนเก้าเลยนี่เปลี่ยนสีนี่ลูก อะไรบ่
ใช่
อะไรบ่
เราอันเก่าวะ
เดือนเก้าไหม อันลาวแม่ไปใส่เบิดลาวแม่ตัวใหญ่ตัวน้อยตัวใส่ตัวลาวใหญ่ๆของแม่น่ะใช่
นะคะแล้ว ไม่คือยังไม่เนี่ย ยังเลย
กาวคือกาวกาวตาสั่ง
ก็เป็นยัง
แม่ติดกิบนี่แหละไว้ใส่กิบ
อันนี้
เป็นยังสิติด
ตัวไหนตัวไหนมันหลุดออกตัวนี้
มือก่อน ใส่ตัวนี้ก็
หัน อันนี้ก็เปิดเป็นนี่ อ้าว
เดี๋ยวจะทำเดี๋ยว
ตัวมัน
ไปให้ปลาลุงด้วยนี่ให้ปลาลุงนี่ เอ๊ะเงี้ยค่ะเงี้ยค่ะเงี้ย งามบ่ปลาลุง อะไรเฮ็ดผมให้งามบ่ สวยไหม ถูกตีนให้ชื่อให้
ป้าพิมพ์ผักไม่
ป้าพิมพ์ผักมาให้ ขอบใจป้าพิมพ์เด้อ
ขอบใจเด้อป้าพิมพ์เด้อ
กิบกะเป็นปุ๊บ
แต่ว่าเวลาสิใส่ก็ใส่กับอันเก่าอีกเด้อ
โอ้ถุงตีนสีแดงนี่
กระโปรงก็สีแดงเลย เข้ากันเลย โอ้แกเข้าเมื่อ เดียนเห็นเดียนนี่ป้าเจ้า คักปัญญังไม่เป็น เปื้อนลูกเด้อเปื้อนชุดเด้อคือว่านี่ได้หำแดงนะ ขี่กระโปรงมึงดูกระโปรงมึงดูบ่อรถนะเช็ดกันบ่อรถนะลูก ไว้ มาเริ่มมาเริ่มเปิดเริ่มมาไม่ทงนี่ เติมเนาะ ลุกหนึ่งเพิ่น ข่าวเจ้า เบิ่งหากีบนะเบิ่งเรียบร้อยแล้วบ่งามเด้อบ่ แต่น้ำมันมาทาแก้มมานี่ เราสูดเด้อ เบาหนังไม่ไหวเบานะ อาปานกว่า นังๆที่สครูบอกเลย
2 1 สอง
ดัง
ดังแล้วนี่
ดังแฮงบ่
สองหนึ่งสอง
เออ โอเค ไปสิแหละ
สองสองแค่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้า 12 6 12 สองเจ็ด 14 สองแปด 16 สองเก้า 12 สอง 10 เป็นสาม
เออ ว่าแจ้งๆ สิแหละแม่บอก โอเค สาม
งามจ้ะ
สามก่อนลูก
ไปก่อนได้
ใส่เกิบได้ คือบ่ใส่เกิบ
เออ เอาเกิบสีนั่นเด้อ เอาเกิบสีขาวลูกเด้อ มานี่เด้อ
สีแดง
สีแดงตัวใด
กับคู่มัน
ป๊าด เบิ่งนี่
ยังอะนะ
ยังอะไรอยู่
ของไผอะนะ
ฮะ ชิมายังนะ
มาเห็นพวก
มาเห็นพวกบิว ดื้อแท้หมาตัวนี้ เอาให้เอาเงินไปหน้าบ่ อย่าติ ถุงตีนได้จะพาเหยียบด้วยลูก เกิบท่านเหยียบนั่น ท่านได้ใส่ มึงเด้อแม่ ไปเลือกเอาเกิบปะ อันไม่มีนะ ไม่มีตู้ไปป้านะ
ไปบ่มัน
เอาเวลาป้าลุงมือก่อนนะ
ลาก่อนเด้อ บ๊ายบาย
บ่ฉันบ่ฉัน ป้าลุง
ป้าลุง อยู่ลาก่อน
ไว้ ไม่บอกไปฉัน อย่าลืม
ป้าลุงอยู่ลาไปโรงเรียนก่อนเด้อ
โอเค สบายดีนำเลยลูก
สบายดี
สบายดีวันคานเด้อป้าลุง
สบายดีวันคานเด้อ
โอเค ไปโรงเรียนจังมื้อ ไปโรงเรียนเลยลูก บ่แม่น ไปโรงเรียนจังมื้อ โอเค หยุด โอเค มือล้างหรือว่ามือน่ะ ไปล้างมือไป แม่เอาหัวคืนนี่ได้นี่ สบายดีเด้อ บ๊ายบาย